ลาน่ะต้นหนามึงน่ะแม่นดอกที
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกมื้อหนึ่งพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ออกมาคุยงานครับเฒ่าพ่อเพิ่นนะครับ พี่น้องเพิ่นว่า อยากจ้างหมอลำอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ บ้านใกล้ๆกันกับบ้านจารย์หลอยนี่ล่ะครับ เพิ่นสิเฮ็ดอันอีหยังก็เฮ็ดกองบุญ บุญแจกข้าวเพิ่นว่านะครับ เพิ่นเลยว่าอยาก
บ่บุญแต่เขาแล้วบุญซื่อๆนี่แหละ
บุญซื่อๆนี่บ่ เออ เอา เดี๋ยวมาคุยกับเพิ่นพี่น้องครับ นี่ครับ งานแรกของจารย์หลอยพี่น้องครับเนี่ย ตั้งแต่มาอยู่บ้านเฮาแต่สิมีงานมีการ เอา นี่ล่ะ เอาแบบสบายแบบลูกทุ่ง บ่ต้องนั่งดอกนอนอยู่หั่นล่ะ สวัสดีครับพ่อ
เออ
ไปจังได๋ก่องานแนวใดเว้าสู่ฟังกันน่ะ เป็นงานแนวใด
งานบุญงานบวชนี่แหละ
งานบุญงานบวช
เออ จักงานบุญ มีสองกอง กองบุญสองกอง กองคาถากอง
เฮ็ดกองบุญบวชว่าซั่นเถาะ
เออ บวชกองหนึ่ง
กองบุญบวช บาดนี้ก็เลยอยากได้แนวงาน เออ หมอลำซิ่งคู่หนึ่ง
เออ
หางเครื่องจักสี่
เออ
แล้วก็อิเล็กโทน
เออ
เวทีเครื่องเสียง
เออ
เอา เดี๋ยวสิจัดมาให้มาซอยให้ซะนะ นะครับพี่น้องครับ เอา ถือแต่ว่าเป็นงานแรกนะครับ ประเดิมงานแรกของทีมงานจารย์หลอยนะครับ พี่น้องครับ ก็สิได้ประสานงาน เพราะว่าวันที่ 14 ก็สิได้ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง ไลฟ์สดอยู่ตรงหน้านะครับ วันที่ 14 สิไลฟ์สดทางเพจหลอยวันแมนโชว์นะครับ แต่มื้อนี้มา บอกงานมารับงานนี่พี่น้อง มารับงาน <laughs> นะครับ วันที่ 12 ยามมื้อแลง
แม่น
วันที่ 12 ยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ อาจสิมีไลฟ์สดทางเพจให้พี่น้องเบิ่งนำ เพราะว่าอันแบบบ้านๆเฮาเนาะ แบบไทบ้านเฮาเนาะ
เออ
คือบุญกองบุญนะครับ กองบุญบวชมีสองกอง บวชพระสองรูปสององค์
บวชกองหนึ่ง
บวชกองหนึ่งบ่ อ๋อ เพิ่นสิ
คาถากอง
อ๋อ บวชสองกองหั่นล่ะนะครับ ก็เลยว่าสิจัดทีมงานหลอยซี่มาลงให้นะครับผม ก็เลยเสียนี่ เอ้า น้องไพโทรมา เดี๋ยวขออนุญาตรับสายสักครู่ เอ้า ต่อครับพี่น้อง หันรับโทรศัพท์เพิ่น <laughs> นั่งคุยกันแบบบ้านๆนี่ล่ะ นอนคุยอยู่นี่ล่ะ บ่ต้องลุกกับมันยากดอกนะครับ งานแรก งานแรก งานแรกของทีมงานหลอยซี่วาไรตี้โชว์ว่าซั่นนะ ก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าเป็นรับงานเป็นอิเล็กโทนนะครับ วันที่ 12 ยามมื้อแลงนะครับ เพิ่นว่าสิเฮ็ดกองบุญหาผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะพ่อเนาะ นะครับ กันนี่ล่ะครับ นำบ้านนำซองเฮาก็ได้รับนี่ล่ะ เล็กๆน้อยๆจังซี่ล่ะครับ พอได้ซอยผู้อันเพิ่นจัดงานนะครับ ถามว่ามีอันทุนมีฮอมหลายบ่นะครับ ผู้จ้างก็บ่มีทุนมีฮอมหลายดอกพี่น้อง แต่ว่าอยากเฮ็ดบุญซื่อๆ ก็เลยมาซอยกันนะครับ ต่างเฮ็ดบุญนำกันนั่นล่ะนะครับ จารย์หลอยก็สิหาให้เพิ่น ทีมงานหมอลำซิ่งก็สิเป็นหมอลำซิ่งในเขตอำเภอเขมราฐเฮานี่ล่ะนะครับ แต่ใดก็ถ้าติดตามเบิ่งในยูทูบ ในอัน ในเพจจารย์หลอยนำนะครับผม ราคงราคาคุยกันเรียบร้อยนะเนาะ อ้าว โอเคนะครับ ราคาคุยกันแล้วเรียบร้อยนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ หรือว่าพี่น้องแฟนคลับ FC ผู้ใดอยากได้ประมาณชุดจังซี่ ชุดมินิ หรือว่าสิเป็นชุดอันประมาณกลางๆนะครับ บ่ถึงกับใหญ่ ก็ทักทายมาหาจารย์หลอยได้พี่น้องนะครับ คันอยากได้จังใดนะครับ ผมเดี๋ยวสิจัดให้ มื้อนี้รับงานแล้วก็สิไปหาเบิ่งงัวตั๊ว สิไปเบิ่งงัว พ่อใหญ่โพลาวว่าลาวอยากขายงัว เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปงัวอีกนะครับ เป็นนายฮ้อย เพิ่นว่าพี่น้องแฟนคลับ FC ว่าสู้ๆเด้อจารย์หลอย เป็นนายฮ้อยก็คือเด้ เพิ่นว่านะครับ สิไปถ่ายคลิปงัวลงให้เพิ่นเบิ่งอยู่นะครับ นี่ล่ะ เข้าเมือในบ้านจักหน่อยนี่ล่ะ แต่มื้อนี้มาเบิ่งเฒ่าพ่อเพิ่นสิเอาหมอลำมาซอยนะครับ วันที่ 12 ยามมื้อแลงจังใดก็จังถ่าติดตามเบิ่งทางเพจหลอยวันแมนโชว์นะครับพี่น้องครับ นะ เอา เดี๋ยวจัดการให้ เอาซั่นละเนาะ
เอาจังซั่นตั๊ว
เวทีเครื่องเสียง หางเคียงหมอลำซิ่งคู่หนึ่ง แล้วก็อิเล็กโทรนตัวหนึ่งนะครับ เอา โอเค เอาส่ำนั้นล่ะพ่อ ซั่นน่ะ สิได้เข้าเมือก่อน ใส่ละงัวเจ้า ยังอยู่บ่งัว
งัวไปแล้ว
โอ้ งัวไปแล้ว สถานที่เอาลงหม่องไหนเวทีเครื่องเสียง พุ้นเนาะ หม่องอันเฮือนใต้พุ้นเนาะ เฮือนใต้ก็สิลงไปอีกประมาณบ่ถึง 300 เมตรดอกพี่น้องครับ บ่ไกลปานใดนะครับ เนี่ย ลูกหลานเพิ่นสิเฮ็ดบุญนำผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ เฮ็ดกองบุญพุ้นครับ เฮือนใต้เพิ่นสิอยู่เลาะพุ้นนะครับพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศบ้านๆนะครับ เอา รับงานแล้วพี่น้อง รับงานแรกแล้ว แหกหมานแล้วนะครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC ครับนะครับ อันส่งกำลังแรงใจให้ทางเพจนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่ติดตามยูทูบ แล้วก็ขอบคุณกำลังแรงใจที่เพิ่นมอบให้ เพิ่นส่งมาให้มื้อสิไลฟ์สดวันที่ 14 นะครับ ตอนนี้พี่น้องเพิ่นกะ ผู้ลางคนเพิ่นกะโอนมาซอย ว่าอาจารย์หลอยเฮ็ดไลฟ์กลุ่มเปิด บ่แม่นกลุ่มปิด บ่ได้ขายบัตร เพิ่นก็เลยว่า โอนมาซอยอาจารย์หลอยก็หลายเจ้าหลายคนแล้วเด้พี่น้องนะครับ เพิ่นโอนมาซอยตอนนี้ก็ คันแม่นนับได้ก็ประมาณเกือบ 20 เจ้าแล้ว 20 คนนะครับ ก็ผู้ละ 100 200 แน่ ผู้ละ 1,000 2,000 แน่ก็มีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ สำหรับเพิ่นที่ยังเมตตากรุณานะครับ แต่ก็สิเฮ็ดงาน สร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดในวันที่ 14 นะครับ ทีมงานก็สิมาหลายคนอยู่ เดี๋ยวอาจารย์หลอยเฮ็ดโปสเตอร์แล้วจังสิลงเพจนะครับ ตอนนี้เฮ็ดโปสเตอร์บ่ทันแล้วนะ ว่ารอรูปจากทีมงานแน่หลายๆคนนะครับ มื้อนี้น่าจะส่งรูปให้กันแล้วเบิดนะครับ มื้อนี้ก็สิลงโปสเตอร์นะครับ เฮ็ดโปสเตอร์ ไลฟ์สดชมฟรีทางเพจหลอยวันแมนโชว์นะครับ แฟนเพจ แล้วก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องนะครับ คันแม่นผู้เพิ่นมีกำลังแรงใจซอยก็ขอผู้ละ 20 บาท คืออาจารย์หลอยว่านั่นล่ะครับ คันผู้เพิ่นบ่มีอีหลีก็เบิ่งฟรีคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ แต่ขอกำลังแรงใจผู้ละ 20 บาท คืออาจารย์หลอยว่านะครับ จริงๆว่าสิเฮ็ดกลุ่มปิด แต่ว่าเฮาก็บ่ทันกล้าเฮ็ด ให้ไลฟ์ไปเบิ่งก่อน จัก 4-5 เทื่อหรือ 6-7 เทื่อนะครับลองไล่เบิ่งก่อนนะครับพี่น้องตอนนี้ก็สิเฮ็ดอยู่ทงหน้านี่แหละเป็นหม่องไล่ สิตั้งเวทีตั้งหยังอยู่ทงหน้านี่แหละนะครับไลฟ์สดอยู่ทงหน้า ไลฟ์สดกลางทุ่งนะครับ ในกลุ่มเปิดบ่แม่นกลุ่มปิดดอกพี่น้องนะครับวันที่14เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากบอกกันแน่นะครับวันที่14เข้าไป กดติดตามทางเพจไว้เลยนะครับฮอดวันที่14แล้ว ตอนไล่มันก็สิเด้งขึ้นมาเลยนะครับ วันที่14มกรานี้นะครับ นะไลฟ์สดทางเพจร้อยวันแมนโชว์นะครับแฟนเพจพี่น้องก็เข้าไปกดติดตามเพจไว้ยามเฮาไลฟ์มันก็สิเด้งขึ้นมานะครับ ส่วนโปสเตอร์น่าจะแล้วมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับหมายเลขบัญชีอาจารย์ร้อยก็สิลงไว้ให้นะครับขอกำลังใจผู้ละ20 บาทนะครับเฮาก็บ่ได้บังคับว่าผู้ใดสิให้บ่ให้คือขอกำลังใจซื่อๆผู้ละ20 บาท นะครับเพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้ขายบัตรคือจังกลุ่มปิดเพิ่นก็มี แฟนคลับ FC ก็มีทักทายเข้ามาอยู่ว่าให้อาจารย์ร้อยเฮ็ดขายบัตร นะครับบัตร59 บาทบ่แพงดอกนะครับแต่ว่าเฮาก็บ่ทันได้กล้าขายเพราะว่าผลงานเฮาบ่ทันมี นะครับพี่น้องผลงานเฮาบ่ทันได้มีเฮาบ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่าอยากลองเบิ่งไลฟ์นี่คือไลฟ์แรก นะครับไลฟ์แรกก็เลยอยากเฮ็ดเป็น ไลฟ์ฟรีซะก่อนนะครับย่อมจกถุงเจ้าของใส่ว่าซั่นเถาะนะครับเวทีเครื่องเสียงเครื่องปั่นไฟแน่ นะครับแล้วก็ศิลปินรับเชิญแน่นะครับ ต่างๆนานาจิปาถะก็ต้องได้ใส่เงินเบิดนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าอยากลองเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็คือขอกำลังแรงใจพี่น้องนั่นล่ะมาซอยกัน นะครับมาซอยสนับสนุนกันนะครับผู้ละ20 บาทก็ยังดีนะครับผมเนาะ อาจสิเข้าเบิ่ง300 400คนหรือ200 300คนก็แล้วแต่นะครับ อาจสิบ่หวังฮอดหลักพันคือเพิ่นดอกแต่ว่าในใจก็จะได้จักพันคนเบิ่งพุ่นละนะครับคันพันคนเบิ่งผู้ละ20 บาทนี่ก็โอ้ ได้ทุนอยู่ได้พี่น้อง ได้ทุนอยู่ได้เวทีเครื่องเสียงเครื่องปั่นไฟ ศิลปินรับเชิญหมอลำซิ่งนะครับสิได้อยู่เด้พี่น้องคันแม่นพี่น้องอัน 1,000 คนเบิ่ง แล้วก็ ซอยมาผู้ละ20 บาทโอ้ได้หลายเติบอยู่พี่น้องก็คือได้เจือจุนอยู่อาจสิมีกำลังแรงทรัพย์ เฮ็ดไล่นาอีกได้นะครับพี่น้องครับเจ้าไหนก็ฝากเลยนะครับเด้อไล่นี่นะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้แน่นะครับผู้ละ20 บาท นะครับผมเดี๋ยวหมายเลขบัญชีจารอยกสิปักหมุดย่ำไล่สด วันที่12ย่ำมื้อแลงนี่ครับแม่มารับงานแล้วนี่ เดี๋ยวจารอยสิ ปักหมุดหมายเลขบัญชีไว้ให้อยู่นะครับสำหรับผู้เพิ่นอยากให้กำลังแรงใจ ย่ำไล่สดจารอยกสิปักหมุดไว้นะครับหมายเลขบัญชี นะครับแล้วก็ ผู้ลางคนเพิ่นอันนี้เพิ่นก็ทักมาหาจารอยส่วนตัวเลยจารอยขอหมายเลขบัญชีแน่ เดี๋ยวสิซอยงานวันที่14เพิ่นว่านะครับเพิ่นก็ มีหลายคนอยู่ครับพี่น้องเพิ่นส่งมาให้ ส่งข้อความมาให้จารอยก็ส่งหมายเลขบัญชีให้เพิ่นมีหลายคนอยู่นะครับก็คือได้ แม่นยังเนาะมาได้เนาะ โอ้บักขามหวาน บ่บักขามหวานไม่บายเขา <laughs> เอา ก็คือว่านั่นล่ะพี่น้องนะครับ ผมขอกำลังแรงใจนะครับ สนับสนุนผู้ละ 20 บาทนะครับ แต่ว่าผู้บ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ หรือว่าอยากให้หลายก็หั้นก็ได้ แต่ส่วนมากพี่น้องเพิ่นทักมาหลังไมค์ ทักมาหาอาจารย์หลอยส่วนตัว เพิ่นก็โอนมาให้ซอยเหลืออาจารย์หลอยก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อนะครับ วันที่ 14 เพิ่นว่าอาจารย์หลอยสิโอนให้นะครับ เท่านั้นเท่านี้เพิ่นก็ว่าก็เลยเอา โอเคนะครับ ก็ส่งหมายเลขบัญชีให้เพิ่นนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ แต่ว่าโปสเตอร์แล้วอาจารย์หลอยก็สิลงหมายเลขบัญชีอาจารย์หลอยไว้ในหั้นนะครับผม นะ เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ว่าวันที่ 14 สิไลฟ์สดละเด้อนะครับผมเนาะ เป็นไลฟ์สดฟรี ไลฟ์สดทางเพจหลอยวันแมนโชว์นะครับ เพราะว่าทีมงานไลฟ์สดเพิ่นก็สิมีกล้องมานำสองสามตัวพุ้นละนะครับ ก็สิเอาระบบภาพระบบเสียงให้มันพี่น้อง อันนี้เนี่ย แต่ว่าสถานที่เฮาไลฟ์สดอยู่กลางทุ่งนา เอาแบบดิบๆเลยนะครับพี่น้อง เอาแบบไลฟ์สดกลางทุ่งนะครับ หลอยซี่วาไรตี้โชว์นะครับ ตุ้มโฮมศิลปินเมืองดอกบัว ตุ้มโฮมศิลปินคนเมืองเข็มนะครับ คันว่าเมืองดอกบัวมันสิกว้างโพด คือเบิดจังหวัดโพดนะครับ ก็เลยว่า ตุ้มโฮมศิลปินคนเมืองเข็มนะครับ ตุ้มโฮมศิลปินคนเมืองเข็มก็คือเขมราฐนี่แหละพี่น้องนะครับ ผมเนาะ ฮอดมื้อมันก็เดี๋ยวถ้าติดตามทางไลฟ์สดนะครับพี่น้องครับ เอา โอเค คลิปนี้เอาส่ำนี้แหละครับ สิไปถ่ายงัวได้บัดนี้พี่น้อง ถ้าติดตามคลิปหน้าเด้อ สิไปเบิ่งงัวนำพ่อใหญ่โพ เพิ่นว่าจะขายงัวลงให้แหน่ เพิ่นว่า เห็นว่าอันแฟนคลับ FC ถามมาหลายว่าอยากให้อาจารย์หลอยไปถ่ายคลิปงัว เป็นนายฮ้อยนำหมู่บ้านก็ดีเด้ เพิ่นว่า เฮ็ดไปแล้วพี่น้องครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป ไปเด้อพ่อเด้อ เข้าเมืองก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะ ได้แล้วพี่น้องครับ เอา โอเค คลิปนี้เอาส่ำนี้ คลิปหน้าไปถ่ายคลิปงัวเด้อ จังได๋ถ้าติดตามพี่น้องครับ ขอบคุณครับ งัวสิงามบ่งาม ถ้าเบิ่งนะพี่น้อง